บอกกับพระเจ้าถึงความรู้สึกของเราและยิ่งกว่านั้นเราก็อยากให้ความเชื่อของเราที่จะเติบโตมากขึ้นในพระเจ้านะคะก็อยากจะให้การนมัสการแต่ละอาทิตย์ของเรานั้น ที่จะฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าเพื่อที่ชีวิตของเราจะอยู่ในทางของพระเจ้าถึงแม้เหตุการณ์ต่างๆจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราเราจะไม่หวั่นไหวนะคะเพราะให้เรารู้ว่าพระเยซูคริสต์สถิตอยู่กับเราพระเจ้าสถิตอยู่กับเรานะคะก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้อธิษฐานไปที่น้องจิวได้นำเราขอให้เราเชื่อว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานทุกหัวข้อของเรานะคะ พี่น้องที่รัก ขอให้เรายืนขึ้นนะคะ ผู้นำอยากจะให้พี่น้องที่จะ หลับตา และสงบนิ่ง เตรียมจิตใจของเรา บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะว้าวุ่น อาจจะไม่จดจ่ออยู่ในสถานที่นมัสการพระเจ้าในเวลานี้ ขอให้เราที่จะ เปิดใจ อธิษฐาน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ทรงนำ ที่เราจะได้พบความรักของพระเจ้า อย่างแท้จริงในการนมัสการแต่ละครั้ง ขอให้เราเปิดใจกับพระเจ้า พระบิดาเจ้า ลูกๆของพระองค์เปิดใจกับพระเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงเคลื่อนไหวท่ามกลางเขา เพื่อที่ตัวเขาเองจะได้มีความเชื่อเติบโตเข้มแข็งมากขึ้นในพระองค์ ที่เขาจะไว้วางใจในพระเจ้า แม้เหตุการณ์ต่างๆจะเกิดขึ้นขอให้เขาเชื่อว่าพระองค์สถิตอยู่กับเขาเราจะไม่หวั่นไหว พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าได้สำแดง ความรักของพระเจ้าผ่านทางหัวใจของเราทุกคนในเช้าวันนี้ด้วย ฮาเลลูยาฮาเลลูยา พี่น้องที่รักเราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะฉันได้วางใจในพระเจ้านะคะบอกกับตัวเองเพราะพระเจ้าจะเดินไปกับเราในเช้าวันนี้นะคะ แม้เหตุการณ์จะเลวร้ายเราจะผ่านมันไปได้เพราะพระเยซูคริสต์อยู่กับเรา
ฉันได้วางใจในพระเจ้า เดินไปกับพระองค์ ฉันได้วางใจในพระองค์ทรงประทานบทเพลง เมฆบดบังฟ้าพายุร้ายฉันจะไม่หวั่นไหว ฉันได้วางใจในพระเจ้า ไม่เคยตกใจกลัวพระองค์ทรงเป็นเพื่อนพระองค์ทรงเป็นเพื่อนที่เราไว้วางใจ
ที่ได้ไว้วางใจ
พระองค์ไม่เคยเหลวไหล และไม่เคยเลวร้าย ไม่ว่าแห่งใดๆ ถึงยากลำบากมาเพียงไร ฉันจะเดินตามไป ฉันได้วางใจในพระเจ้า ผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระองค์ทรงเป็นเพื่อน เราทรงเป็นเพื่อน ที่ได้ไว้วางใจ และไม่เคยเลวร้าย ไม่ว่าแห่งใดๆ ถึงยากลำบากมาเพียงไร ฉันจะเดินตามไป ฉันได้วางใจในพระเจ้า ผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงพี่น้องที่รักเราจะบอกกับพระเจ้าด้วยบทเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ 2 3ฉันได้วางใจในพระเจ้า เดินไปกับพระองค์ ฉันได้วางใจในพระองค์ ทรงประทานมนต์เพลง เมฆบดบังฟ้าพายุร้ายพระเจ้าให้ไหววาง ฉันได้วางใจในพระเจ้า ไม่เคยตกใจกลัว พระองค์ทรงเป็นเพื่อน ที่ได้ไว้วางใจ และไม่เคยเลวร้าย ไม่ว่าแห่งใดๆ ถึงยากลำบากมาเพียงไร ฉันจะเดินตามไป ฉันได้วางใจ ผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระองค์ทรงเป็นเพื่อนขอให้เรามีความเชื่อ เอเมน ที่ได้ไว้วางใจ ไม่เคยเลวร้าย ไม่ว่าแห่งใดๆ ถึงยากลำบากมาเพียงไร ฉันจะเดินตามไป ฉันได้วางใจในพระเจ้า ผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระองค์ทรงเป็นเพื่อนอีกครั้งหนึ่ง เป็นเพื่อน ที่ได้ไว้วางใจ และไม่เคยเลวร้าย ไม่ว่าแห่งใดๆ ถึงยากลำบากมาเพียงไร ฉันจะเดินตามไป ฉันได้วางใจในพระเจ้า ผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงฉันได้วางใจในพระเจ้า ฉันได้วางใจในพระเจ้า ผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงฉันได้วางใจในพระเจ้า ฉันได้วางใจ ในพระเจ้า
ผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะบทเพลงนี้ก็ได้ย้ำเตือนเราและก็บอกกับเราเองว่าเราจะไว้วางใจในพระเจ้าถึงแม้ว่า หลายสิ่งหลายอย่างจะเข้ามาในชีวิตของเราในเวลานี้อาจจะเป็นความทุกข์ยากลำบากอาจจะเป็นการเงินการอะไรก็ตามที่ทำให้เราว้าวุ่นอยู่ขอให้เราเชื่อว่าพระเจ้าจะนำเรานะคะขอบคุณพระเจ้าเพราะเราอยู่กับพระเจ้าที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเอเมนไหมคะ เอเมนขอบคุณพระเจ้านะคะ พระวจนะคำของพระเจ้าได้บอกว่า อย่าให้ใจของท่านวิตกเลยท่านวางใจในพระเจ้า จงวางใจในเราด้วยในพระนิเวศของพระบิดาของเรามีที่อยู่เป็นอันมากถ้าไม่มีเราเราคงบอกท่านไปแล้วเพราะเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านทั้งหลาย เมื่อเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านแล้ว เราจะกลับมารับท่านไปอยู่กับเราเพราะว่าเราอยู่ที่ไหนท่านทั้งหลายก็จะอยู่ที่นั่นด้วยเอเมนขอบคุณพระเจ้าถึงแม้ว่าเรายังมีชีวิตอยู่พระเจ้าก็อยู่กับเราที่นี่ถึงเราจะจากโลกนี้ไปแล้วเราก็จะไปอยู่กับพระองค์ขอบคุณพระเจ้าเราจะสรรเสริญพระเจ้าของเราบอกกับพระคริสต์ของเราว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าเหนือโลกาขอบคุณพระเจ้าเราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันค่ะ ให้เรามีอิสระในการนมัสการพระเจ้าเพราะพระเจ้าอยู่กับเราเราจะสรรเสริญพระเจ้าเราจะไม่ต้องอายนะคะอยากจะยกมือก็ยกมือนะคะ พระคริสต์เป็นพระเจ้าของเราชาวโลกาพระคริสต์เป็นพระเจ้าของเราชาวโลกาพระคริสต์เป็นพระเจ้าของเราชาวโลกาบาดนี้และนิจนิรันดร์ฮาเลลูยาบาดนี้และนิจนิรันดร์ สรรเสริญพระคริสต์ผู้ยิ่งใหญ่องค์อัศจรรย์พระบิดานิรันดร์จอมราชาและจอมเจ้านายพระองค์ทรงพระชนอยู่ฮาเลลูยาพระองค์ทรงพระชนอยู่พระคริสต์เป็นพระเจ้า ของเราชาวโลกาพระคริสต์เป็นเจ้าของเราชาวโลกาพระคริสต์เป็นพระเจ้าของเราชาวโลกาบาดนี้และนิจนิรันดร์ฮาเลลูยาบาดนี้และนิจนิรันดร์ สรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ องค์อัศจรรย์พระบิดานิรันดร์จอมราชาและจอมเจ้านายพระองค์ทรงพระชนอยู่ฮาเลลูยาพระองค์ทรงพระชนอยู่สรรเสริญ สรรเสริญพระคริสต์ผู้ยิ่งใหญ่ องค์อัศจรรย์พระบิดานิรันดร์จอมราชาและจอมเจ้านายพระองค์ทรงพระชนอยู่ฮาเลลูยาพระองค์ทรงพระชนอยู่ พระคริสต์เป็นพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ของเราชาวโลกาพระคริสต์เป็นพระเจ้าของเราชาวโลกาพระคริสต์เป็นพระเจ้าของเราชาวโลกาบัดนี้และนิจนิรันดร์ฮาเลลูยาบัดนี้และนิจนิรันดร์ สรรเสริญพระชื่อผู้ยิ่งใหญ่ องค์อัศจรรย์พระบิดานิรันดร์จอมราชาและจอมเจ้านายพระองค์ทรงพระชนอยู่ฮาเลลูยาพระองค์ทรงพระชนอยู่ จงชื่นชมยินดีในพระเป็นเจ้าจงชื่นชมยินดีในพระองค์ฮาเลลูยา จงชื่นชมยินดีในพระเป็นเจ้าจงชื่นชมยินดีในพระองค์และสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจ และสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจไว้ในพระองค์อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆใช่แล้วเราจะไม่ทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆอีกต่อไป อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆแต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์และสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจ และสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจไว้ในพระองค์ให้เรามีความชื่นชมยินดี ในการสรรเสริญพระเจ้าเอเมน จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดีในพระองค์และสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจ และสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจไว้ในพระองค์อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆ แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์เราจะไม่ทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆในสิ่งใดๆแต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์และสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจ และสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจไว้ในพระองค์อย่าทุกข์ร้อน อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆแต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ใช่แล้วพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์เราจะไม่ทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆแล้วพระองค์จะให้สันติสุขกับเรา และสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจ และสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจไว้ในพระองค์และสันติสุขสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจ และสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจไว้ในพระองค์ พี่น้องที่รัก เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าบอกกับพระองค์ว่าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณซ้อนพระคุณมากมายของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเราเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักอันที่ไม่มีสิ่งใดจะเปรียบได้พระบิดาเจ้าบอกกับพระองค์พระองค์ทรงฟังคำสรรเสริญของเราในเวลานี้ขอให้เราบอกจากใจของเราว่าเราจะสรรเสริญพระเจ้าเราบอกกับพระเจ้าของเราว่าเราจะไม่เปลี่ยนใจจากพระองค์เราจะนมัสการพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวขอบคุณพระเจ้าพระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่คำอธิษฐานของข้าพระองค์ทั้งหลายได้บอกกับพระองค์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้เดียวที่สมควรจะได้รับการสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักเมื่อคิดถึงความรักของพระเจ้าไม่มีใครที่จะสละชีวิตของเราของท่านเพื่อเรามีพระเยซูคริสต์องค์เดียวเท่านั้นขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระองค์เราจะร้องเพลงบอกกับพระองค์ว่าพระเยซูพระผู้ช่วยไม่มีใครเปรียบเหมือนพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ให้เราคิดถึงพระคุณความรักของพระเจ้า เราจะร้องเพลงนี้ด้วยกัน ไม่มีผู้ใดเปรียบพระองค์
ในทุกๆวัน
ขอให้เป็นคำพูดของเรา ที่บอกกับพระบิดาของเราที่ฟังคำสรรเสริญของเราในเวลานี้ องค์เจ้า พระทรง
ทรงเป็น
ที่กำบังป้องประกันและกำลังใจ พระองค์เชิญทุกชีวิต
และทุกสิ่ง
พากันสรรเสริญพระ เจ้า สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลการวมร้องเพลง พลังและฤทธิ์เดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากับลมและทะเล คือขนองส่งเสียงร้องสรรเสริญฉันร้องชื่นชมยินดีในฝีพระหัตถ์ ฉันจะรักพระองค์ตลอดชีพวัน ไม่มีสิ่งใด จะเปรียบกับสัญญา พระองค์พี่น้องที่รักพระองค์ทรงฟังคำสรรเสริญของเราที่นี่ขอให้เรานมัสการพระองค์ออกมาจากหัวใจของเราขอบคุณพระเจ้าเราจะร้องบอกพ่อของเราเวลานี้อีกครั้งหนึ่งว่าพระเยซูพระผู้ช่วย ไม่มีใครเปรียบเหมือนพระองค์จริงๆเราอยากจะสรรเสริญพระองค์ในความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้าขอพระเกียรติเป็นของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงห่วงใยเราทั้งหลาย ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงสถิตอยู่กับเรา พระบิดาเจ้าขอสรรเสริญพระองค์แต่เพียงผู้เดียว พี่น้องที่รัก ให้พี่น้องที่จะคิดถึงพระคุณความรักของพระเจ้าพระองค์แสนดีต่อชีวิตของเราแต่หลายครั้งเราดื้อดึงที่ไม่ยอมเชื่อฟัง ไม่สมควรกับที่พระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราขอให้เราที่จะสำรวจตัวเราเองอธิษฐานกับพระเจ้าขอความรักดั้งเดิมของพระองค์กลับเเข้ามาในชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่งขอพระองค์ที่ทรงปลดปล่อยความดื้อดึงของเราความผิดบาปทั้งหมดของเราขอการรับการอภัยจากพระองค์ พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์ ที่พระคุณของพระเจ้า มีมากมายในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าได้โปรดเมตตาที่จะให้ความรักดั้งเดิมของพระองค์กลับมาในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งพระบิดาเจ้า อย่าให้เราดื้อดึงต่อพระบัญชาของพระองค์แต่ให้เราที่จะยอมรับเชื่อฟังคำบัญชาของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอให้เป็นไปตามคำอธิษฐานของเราทั้งหลายขอบคุณพระเจ้า ถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเรา และถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่านแล้วท่านจะขอสิ่งใดซึ่งท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้น ถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเรา และถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่านแล้วท่านจะขอสิ่งใด ซึ่งท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้นขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ข้าพระองค์เชื่อว่าพี่น้องทุกคนมีความเชื่อที่เข้าสนิทอยู่ในพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นคำที่เราทูลขอกับพระเจ้า เราจะได้คำตอบตามที่เราขอสิ่งนั้นขอบคุณพระเจ้าเพราะพระองค์บอกว่าพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง แม้บางครั้งใจเราอ่อนแอ พระองค์ก็จะประคับประคองในชีวิตของเรา พี่น้องที่รักวันนี้อยากจะบอกพี่น้องว่า ให้เราบอกกับพระเจ้าว่าวันนี้เราต้องการพระองค์มากกว่าทอง อย่าให้เป็นแค่บทเพลงเท่านั้นเราจะบอกกับพระองค์ เราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันพี่น้องที่รักพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งขอให้เรามีกำลังใหม่จากพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยาให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันค่ะ พี่น้องท่านใดที่อ่อนแออยู่ นามของพระเยซูพระบุตรของพระเจ้า จะทรงคุณอนันต์กับท่านในเช้าวันนี้ ฮาเลลูยาให้เราร้องในพระนามของพระเยซูพระบุตรของพระเจ้า ขอพระองค์เพิ่มเรี่ยวแรงกำลังให้กับท่านในเช้าวันนี้ ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่รัก ขอให้บทเพลงนี้ที่จะเพิ่มความเชื่อให้กับท่านว่าพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
อยากจะได้พระองค์มากกว่าทอง
อยากจะพ้นจากจิตใจเศร้าหมองทรงเป็นดวงใจ
ของฉัน
เราจะเรียกหาพระเยซูพระบุตรของพระเจ้า
พระ เยซู บุตรพระเจ้า นามพระองค์ทรงคุณอาณา พระ เยซู บุตรพระ เจ้า ทรงพระคุณอาณา
ทรงชำระความอับอายอับอาย
ทรงชำระความอับอายอับอาย ว่าฉันจะสรรเสริญเรื่อยไป ทรงเป็นดวงใจ ของฉัน ฉันล้มลงทรงเฝ้าประคองที่ฉันเหน็ดเหนื่อยทรงเพิ่มแรงทรงเป็นดวงใจ ของฉัน พระ เยซู บุตรพระเจ้า นามพระองค์ทรงคุณอาณา พระ เยซู บุตรพระเจ้า ทรงพระคุณอาณา
ทรงเป็นเรี่ยวแรงยามใจอ่อนแอพี่น้องที่รักขอให้เรามีความเข้มแข็งมากขึ้นในพระเจ้าผ่านทางบทเพลงนี้พี่น้องท่านใดที่อ่อนแออยู่ขอพระเจ้าเสริมกำลังท่านขอให้เราได้มีความอบอุ่นในพระเจ้า พระบิดาเจ้าพี่น้องบางท่านอาจจะมีความทุกข์ในใจ ขอพระเจ้าที่ทรงประคองในชีวิตของเขาขอพระองค์ทรงโอบอุ้มเขาให้เขาได้รับกำลังจากพระองค์ให้เขาได้รับความรักที่อันแท้จริงจากพระองค์ไม่มีใครที่จะให้ความรักแท้เหมือนพระองค์ฮาเลลูยาขอพระองค์ทรงปลอบประโลมที่จิตใจของพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนขอบคุณพระเจ้าเราเรียกในพระนามของพระเยซูพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเขาทรงช่วยเหลือเขาด้วยพระบิดาเจ้า ฮาเลลูยา ทรงชำระความอับอายของเราขอให้เป็นความเชื่อของเรา ฮาเลลูยาและปากของเราจะสรรเสริญพระองค์ตลอดไป
ทรงเป็นดวงใจ ของฉัน เมื่อฉันล้มลงทรงเฝ้าประคองเมื่อฉันเหน็ดเหนื่อยทรงเพิ่มแรงทรงเป็นดวงใจ ของฉัน พระเยซู บุตรพระเจ้า พระองค์ทรงคุณอนันต์พระเยซู บุตรพระเจ้า ทรงพระคุณอนันต์
ดนตรีจะยังบรรเลงอยู่นะคะพี่น้องขอพี่น้องที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าที่เราจะมีความอดทนมากขึ้นที่เราจะรู้จักการรอคอยเราจะทำตามที่พระเยซูคริสต์เป็นอยู่นั้นพระองค์ทรงทนทุกข์ทรมานพระองค์ทรงเจ็บปวดแทนเราและเราจะไม่ยอมแพ้ต่อการ ทดลองใดๆที่พระองค์จะให้เกิดขึ้นกับเรา ขอบคุณพระเจ้า ขอให้เราที่จะอธิษฐานกับพระองค์ที่เราจะมีความอดทนมากขึ้นที่เราจะรู้จักการรอคอยที่เราจะไม่ดื้อดึงกับพระองค์ พระบิดาเจ้า ขอให้เราที่จะ รับ ความอดทนที่เข้มแข็ง ถึงแม้ว่าการทดลองมากมายเข้ามาในชีวิตของเรา แต่เราจะเชื่อในการทรงนำของพระเจ้า พระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่เราจะร้องบอกกับพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยเพิ่มความเชื่อของเราพระองค์สถิตอยู่กับเราที่นี่พระเยซูพระบุตรของพระเจ้าจะเป็นคุณอนันต์ให้กับคุณในเช้าวันนี้ฮาเลลูยา
พระเยซู บุตรพระเจ้า นามพระองค์ทรงคุณอนันต์ พระเยซู บุตรพระเจ้า ทรงพระคุณอนันต์
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์เมื่อเราได้ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเรารู้สึกอบอุ่นเราได้สัมผัสถึงสิ่งที่พระองค์ได้มอบกับเราให้กับเราในเช้าวันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่บทเพลงที่เราได้ร้องไปนั้นว่าพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งแม้บางครั้ง ชีวิตของเราอาจจะมีเหตุการณ์ที่เกินกำลังของเราจะรับได้แต่วันนี้พระองค์ ทรงบอกว่าพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งขอบคุณพระเจ้าที่เราจะได้เชื่อฟังพระเจ้าที่เราจะได้รับการปลอบประเล้าประโลมและการประคับประคองในพระหัตถ์ของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่เราจะมีจิตวิญญาณที่เติบโตมากขึ้นในพระองค์ขอบคุณพระองค์พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยเหลือพี่น้องของข้าพระองค์ที่บางคนอาจจะมีความอ่อนแออาจจะมีสิ่งที่ทำให้เขาท้อแท้อยู่ในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม ขอพระเจ้าที่จะทรงอยู่เป็นเพื่อนเขา ขอพระเจ้าอย่าทอดทิ้งเขา เมื่อเขาลำบากก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอยู่เคียงข้างเขาพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่พี่น้องของเราจะได้รับความรักของพระเจ้าผ่านทางเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ อาเมน